นางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างกรมการพัฒนาชุมชน กับบริษัท CPALL จำกัดมหาชน และเครือข่ายพันธมิตร เพื่อพลิกโฉมผลิตภัณฑ์โอท็อปไทยสู่โลกออนไลน์ และโมเดิร์นเทรด โดยมีวัตถุประสงค์เพิ่มช่องทางการสื่อสาร สร้างการรับรู้ และขยายช่องทางการตลาดให้กับผลิตภัณฑ์โอท็อปทั้งในตลาดออนไลน์และออฟไลน์ รวมถึงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสร้างเครือข่ายการพัฒนาอย่างยั่งยืน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่า การจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้ ถือเป็นการสานต่อตามนโยบายของนายกรัฐมนตรี ที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาต่อยอดและขยายผล โครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ หรือ OTOP เพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างงาน สร้างรายได้ และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ตามปรัชญาของโครงการ OTOP ภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่สากล
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มุ้ยนะคะ Nex Gen Commerce ค่ะ อันดับแรกเลยคือ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาค่ะ ก็จะใช้แค่บัตรประชาชนของตัวเอง ใบทะเบียนพาณิชย์ หรือว่าถ้าไม่มีจะเป็นใบวิสาหกิจชุมชน หรือว่าใบโอท็อปก็ได้ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็หากสมมุติว่าไม่ได้เป็นเจ้าของเอง แล้วก็โดนมอบอำนาจมาอย่างเงี้ยค่ะ ต้องใช้ใบมอบอำนาจด้วยสำหรับใบมอบอำนาจนะคะต้องติดอากรสแตมป์30 บาทด้วยค่ะ ค่ะสำหรับนิติบุคคลนะคะ หรือว่าสำหรับร้านค้าที่จดเป็นบริษัท ก็จะใช้ใบหนังสือรับรอง อายุไม่เกิน 3 เดือนค่ะ แล้วก็ปภ3ปภ320ถ้ามี แล้วก็บัตรประชาชนของผู้มีอำนาจเซ็นค่ะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับเอกสารใช้แค่นี้เลยค่ะ แล้วก็อีกนิดนึงก็คือจะเป็น book bank ของร้านค้าเพื่อที่เราอะค่ะ จะเอามาโอนเงินให้ค่ะ สามารถสมัครผ่านช่องทาง Facebook ก็ได้ค่ะ หรือว่าเดี๋ยวมุ้ยจะฝากใบโบรชัวร์ไปทางกับพี่ๆพชให้ร้านค้าค่ะ สามารถสแกนตรงนี้ได้เลย สแกนนี้ได้เลย ใช่ค่ะ เพื่อจะเข้าไปกรอกข้อมูลหรือรายละเอียดเพิ่มเติม และจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อโดยตรงไปค่ะ ต่อไปนะคะ เรื่องสต็อกสินค้าค่ะ ทางระบบของเราอะค่ะ จะมี partner ที่มาดูเรื่องนี้ให้เหมือนกัน ถ้าร้านค้าไหนต้องการตัวช่วยเสริมในด้านนี้ ทางเรามีพร้อมให้บริการค่ะ เป็นระบบสต็อกของร้านค้าค่ะ ก็สำหรับค่าใช้จ่ายนะคะ ในส่วนนี้ต้องบอกเลยว่าแพลตฟอร์มเราเก็บค่า GP แค่ 1%ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ทางร้านค้าจะโดนเก็บค่าธรรมเนียม หรือว่าค่าธรรมเนียมการโอนเงินนะคะ ซึ่งจะอยู่ที่ 2.5%เท่านั้นค่ะ โดยการชำระเงินนะคะเหมือนถ้าลูกค้าชำระเงินมาแบบ QR code ใช่ไหมคะ จะเก็บเป็น 2 รูปแบบค่ะ คือถ้าไม่เกิน 500 บาทอะค่ะจะเป็น 2.5%แต่ว่าถ้ายอดเกิน 500 บาทขึ้นไปอะค่ะ จะเก็บเพียงแค่ 8.003 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็สำหรับ credit card อะค่ะทุกยอดจะเก็บเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 2.5%ค่ะ เท่านี้เลย ระยะเวลาในการได้รับของใช่ไหมคะถ้าร้านค้าได้ส่งของสำเร็จลูกค้าได้รับของแล้วค่ะ ร้านค้าจะได้รับเงินภายในวันศุกร์นั้นค่ะ สำหรับสิ่งที่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมก็คือเรื่องของการวัดขนาดสินค้าหรือว่าการบรรจุสินค้าลงในกล่องอย่างเงี้ยค่ะ เนื่องจากว่าขนส่งบางขนส่งอะค่ะเขาอะจะมีกำหนดใช่ไหมว่าปริมาณขนาดสูงกว้างเท่าไหร่ แล้วก็จะคิดราคาตามขนาดของกล่องอย่างเงี้ยค่ะ ร้านค้าต้องมีการแบบว่ากรอกข้อมูลของสินค้าให้ตรงเพื่อที่จะว่าไปคำนวณค่าขนส่งได้ถูกที่สุดด้วยค่ะ ใช่ค่ะสำหรับในเจนก็ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นข้อมูลเบื้องลึกเพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อไปโดยตรงของร้านค้าแต่ละร้านเองค่ะ